โนโนกระเป๋าโทรศัพท์เท่าไหร่นะ ขายเท่าไหร่นะ ตัวเนี้ย สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบนะครับเหมือนได้ฟรีสามร้อยเก้าสิบหนังแท้สามร้อยเก้าสิบ ช่างนุอนุมัติแล้วครับขายสามร้อยเก้าสิบเท่านั้น สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับชาว YouTube นะครับเพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับรีวิวกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะครับหนังแท้ทรงตั้ง สีดำนะครับหนังวัวออยฟูอัพนะครับตัวนี้หนังจะมีความหนาอยู่ประมาณมิลหกถึงมิลแปดนะครับ โดยประมาณนะครับตัวนี้เป็นหนังตัวเดียวกับเข็มขัดที่ผมเคยทำนะเอามาทำกระเป๋าโทรศัพท์นะครับก็ออกมาสวยงามนะครับสวยงาม นะแล้วก็เป็นหนังที่สวยด้วยเป็นตัวนี้เลยนะครับสี่แบบเอ้ยหนึ่งแบบนะครับตัวล็อกสี่สี่แบบนะครับนี่เลยนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันทีละตัวนะครับ เป็นตัวล็อกแบบไม่โชว์นะครับไม่โชว์เป็นงานเรียบๆนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ เป็นล็อกเป็นแม่เหล็กบางนะครับเป็นขนาดอยู่ประมาณ อ่าแม่เหล็กจะใหญ่อยู่ประมาณ อ่าสิบแปดมิลนะครับเป็นแม่เหล็กบางนะครับมันก็จะฝาจะไม่เงงมากลักษณะแบบนี้ ด้านหน้าก็จะมีร่องรอยนิดหน่อยนะครับร่องรอยการซ่อนของแม่เหล็กนะครับตัวนี้นะครับ นะ ลักษณะของกระเป๋าเป็นทรงตั้งนะฮะ ไปดูตัวล็อกอีกอีกตัวหนึ่งคือตัวที่สองเป็น ตัวล็อกหัวจรวดปลายตัดนะครับปลายตัดเป็นสี อ่าลมดำนะฮะสี อ่าสีซิงค์นะกันเนาะนะเป็นลักษณะแบบนี้ นะงานการใช้งานก็คือกดนะครับกดแล้วก็ดึงขึ้นลักษณะแบบนี้นะฮะลักษณะแบบนี้เลยนะครับเวลาใส่ ใส่ไม่ยากนะครับใส่แล้วก็กดลงไปตึ๊กนะฮะเวลาเปิดก็กดแล้วก็มือดึงขึ้นดึงฝาขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะไปดูตัวล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวล็อกหัวจรวดสีเงินนะครับปลายแหลมนะฮะหัวจรวดปลายแหลมเมื่อกี้ปลายตัดอันนี้ปลายแหลมเป็นสีเงินนะสีดำกับสีเงินก็เข้ากันดีนะครับนะ ใช้งานไม่ยากนะครับก็คือกดแล้วก็ดึงขึ้น ลักษณะแบบนี้นะครับ นะฮะเวลาใส่ก็ใส่แล้วกดเข้าแบบนี้นะครับ ร้อยหูเข็มขัดเหมือนกัน ไปตัวล็อกอีกแบบหนึ่งคือเป็น ล็อกแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กโชว์กระดุมนะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับแต่มีกระดุมด้านหน้าเป็นสี ซิงค์นะครับเป็นสีซิงค์นะสีลมดำนะครับเปิดเป็นแม่เหล็กดูดนะแม่เหล็กจะมีความหนาสักนิดนึงหนาประมาณห้ามิลนะครับเวลาปิดก็ ปิดง่ายๆลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ อ่ะมาดูขนาดกันครับมาดูขนาด ขนาดของกระเป๋านะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่นะครับ อยู่ที่เก้าเซนนะครับ อยู่ที่เก้าเซน เก้าเซนติเมตรนะครับ เก้าเซนติเมตรนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงนะครับ ความสูง จนหัวจดท้ายนะครับ อยู่ประมาณสิบเจ็ดเซนนะครับ สิบเจ็ดเซน สำหรับมาตรฐานของโทรศัพท์มันจะอยู่ประมาณ สิบหก สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเซนนะครับ แต่ละรุ่นความยาวจะไม่เท่ากัน ความก้าความกว้างก็อยู่ที่เคสของโทรศัพท์ของรุ่นนั้นๆนะครับ โดยมาตรฐานแล้วจะไม่เกินเก้าเซนนะครับ ไม่เกินเก้าเซน ตัวนี้เป็นการโทรศัพท์นะครับ ใส่นะครับ ใส่ลักษณะแบบนี้ นี่นะ มันจะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซน แล้วแต่รุ่นโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ความยาวรวมเคสเลยนะครับ สิบหกจุดห้า นะครับ สิบหกจุดห้า เซน ใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่ตึ้งนะ แล้วก็ล็อกปึ๊ก อย่างนี้นะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้ ถามว่ารุ่นที่ความยาว สิบเจ็ด เซน สิบแปด เซน ใส่ได้ไหม ใส่ได้ครับ บอกมานะครับ เพราะว่าผมจะมีกระเป๋าที่ยังไม่ได้ใส่ตัวล็อกนะครับ นี่นะ ยังไม่ได้ใส่ตัวล็อก สามารถสั่งขึ้นมาได้เลย สมมุติว่าความยาวบอกว่าเป็นความยาวที่ สิบเจ็ด เซนนะ ผมก็สามารถใส่ตัวล็อกปรับฝาให้มันสูงต่ำได้นะครับ ลักษณะแบบนี้ หรือจะให้ลงสูงต่ำนะครับ ความกว้างก็อยู่ที่ เก้า เซนนะครับ ความสูงก็อยู่ที่ สิบเจ็ด เซน ถึงคือ สิบ สิบเจ็ด เซนขึ้นไปนะครับ โดยมาตรฐานนะครับ ถ้ามาตรฐานเลยก็จะใส่ได้อยู่แล้วนะฮะ อ่า สิบสี่ สิบห้า สิบหก เซน คือใส่ได้อยู่แล้ว อ่ะ มาดูคุณสมบัตินะครับ มาดูคุณสมบัติหนังตัวนี้ หนัง ออย ฟูอัพ นะครับ ว่าเป็นหนังลักษณะแบบไหนนะครับ หนัง ออย ฟูอัพ เป็นหนังที่ อ่า ค่อนข้างที่จะอยู่ทรงนะครับ มีความหนา นะฮะ มีความหนาแต่ว่าถามว่าความหนาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปด แล้วก็ซับด้วยหนังกลับ คือหนังกลับแบบนี้ นี่หนังตัวนี้นะครับ ด้านในเนี่ยเป็นหนังตัวนี้ ซับอีกทีหนึ่ง ด้านนอกเป็นหนัง ออย ฟูอัพ ซับอีกทีหนึ่ง หนัง ออย ฟูอัพ เนี่ยเป็นหนังที่มีความหนาแล้วก็อยู่ทรงนะครับ อยู่ทรงนะ คืออยู่ทรงนะครับ ไม่แข็งแต่อยู่ทรงนะครับ ใช้นานๆ หนัง ออย ฟูอัพ จะมีความนิ่มนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ จะมีความนิ่มแล้วก็เงาขึ้นเงาได้นะครับ นะ ขึ้นเงา ส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังหูเนี่ย ผมทำใหญ่ๆเลย เอาใจพวกพี่ๆที่ว่า อ่า สมบุกสมบันนะครับ หูความกว้างของหูเนี่ยอยู่อยู่สองนิ้วเลยนะครับ อยู่ที่สองนิ้ว สำหรับพี่ตำรวจทหารใส่ได้แน่นอน เข็มขัด อ่า ตำรวจเนี่ย มันจะอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ แต่ร่องของ อ่า ใส่เข็มขัดได้ถึงหกเซนนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเข็มขัดสนามนะครับ ที่มีความกว้างสองนิ้วนะครับ แล้วมีความหนาเนี่ยยัดได้สบายๆเลยนะครับ สำหรับกระเป๋าโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ วิธีการเย็บนะครับเย็บด้วยจักรนะครับหูนะครับด้านล่างผมเย็บสองแถวนะครับเพื่อความแข็งแรงด้านบนเย็บอีกสองแถวนะครับแล้วก็ตีโค้งขึ้นมานะครับเป็นรูปโค้งขึ้นมาให้การใส่กับ เข็มขัด ได้ง่ายนะครับตัวนี้นะครับส่วนขอบของ กระเป๋านะครับขอบของกระเป๋า ทาเขาเรียกว่าทาสีทาขอบ ให้อย่างดีเลยนะครับสวยๆเลยครับ นะฮะโดยช่างนุนะครับช่างนุเนี่ยถนัดเรื่องสีนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ ทาแบบสวยๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวใส่ใจทุกใบเหมือนกันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับขนาดแบบไหนส่วนช่องหน้าสามารถใส่บัตรได้นะ สามารถใส่บัตรได้บัตร เอ ที เอ็ม นะครับนำบัตรเล็กๆน้อยๆนะฮะ คือโจทย์ตัวเนี้ยมันมีสอง สองข้อดีสองอย่างนะครับคือสามารถใส่บัตรได้นะครับตอนเวลาผมใส่ตัวล็อกเนี่ยเห็นไหมฮะ ใส่ตัวล็อกเนี่ย ผมจะติดกับกระเป๋าตัวหน้า ทำให้ไม่เกิดร่องรอยนะครับร่องรอยในด้านในของ กระเป๋าเลยนะครับคือการ ป้องกันการขีดข่วนโทรศัพท์นะฮะก็เป็น ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับไว้นี้ก็สามารถใส่โทรศัพท์ได้เกือบทุกรุ่นนะครับเพียงแจ้งเรามาว่าใส่โทรศัพท์ขนาดเท่าไหร่นะครับก็ เราก็จะวัดขนาดให้นะฮะวัดขนาดให้ตามที่พี่ต้องการมีทั้งหมดตัวล็อกทั้งหมดสี่แบบนะครับให้เลือกนะครับให้เลือกเลยมีทั้งแบบซ่อนนะครับไม่มีหน้าเรียบนะครับเป็นหัวจรวดปลายตัดนะครับหัวจรวดปลายแหลมหรือจะเป็น เป็นแม่เหล็กนะครับเป็นแม่เหล็ก ตัวกระดุมกระดุมนะครับโชว์กระดุมนะฮะก็สามารถเลือกกันได้ นะครับก็มีสีดำเท่านั้นนะครับสีดำเท่านั้นที่ให้เลือกนะครับมีสีดำทั้งหมดสี่แบบสี่ลายนะครับ ตอนนี้มาสี่แบบสี่ลายนี่ นะ งานตัวนี้เพิ่งเสร็จนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับ ผลิตออกมา สามสิบใบถึงไหมสามสิบใบ สามสิบใบเนาะสามสิบประมาณสามสิบใบเพราะว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าล็อตแรกผลิตอยู่ประมาณสิบหกใบ สิบเจ็ดใบล็อตที่สองนี่ผลิตอยู่ประมาณ สิบ สิบกว่าใบไม่ถึงสิบห้าใบเนี่ยไม่จำไม่ผิดนะครับก็ งานเพิ่งเสร็จนะครับนะในเพจลงไว้แล้วนะครับในเพจลงไว้แล้วก็ YouTube ยังไม่ได้ลงก็เลยมาทำรีวิวให้กับพี่ๆน้องนะครับที่สนใจเกี่ยวกับโทรศัพท์ ซองโทรศัพท์หนังแท้นะครับโดย ฝีมือช่างชัยนะครับรับประกันเลยว่าตัวนี้โอ้ใช้ถึกทนนานแน่นอนยิ่งเก่ายิ่งสวยนะครับสีดำนะครับยิ่งเก่ายิ่งสวยสำหรับ พี่ตำรวจทหารหรือว่าราชการทั่วไปก็ใส่แบบเข้ากับเครื่องแบบเรียบๆเลยนะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้ก็นำเสนอนะครับก็เป็นหนังออยวัวพลูอัพรับประกันว่าออกมาสวยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ